วันที่ 15 มิถุนายน 2565 เวลา 9:30 น.นายอภิชัย หาญสุริสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมประชุมหารือเพื่อพัฒนาระบบและออกแบบนวัตกรรมใหม่ LINE Official สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เพื่อให้ลูกจ้างผู้มาใช้บริการได้รับความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ให้สามารถตรวจสอบสถานะขั้นตอนการดำเนินการยื่นคำร้องภายในวันที่มายื่นคำร้อง และสามารถตรวจสอบสถานะขั้นตอนการดำเนินการได้ด้วยตัวเองทุกที่ทุกเวลา ภายใต้นโยบายมหาสารคามก้าวใหม่ และต่อมาในเวลา 14:30 น.นายอภิชัย หาญสุริสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน และคณะกรรมการตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2565 ร่วมลงพื้นที่ตรวจสถานศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อรณรงค์ให้สถานศึกษาสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา และเพื่อพัฒนาต้นแบบสถานศึกษาดีเด่นเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ โรงเรียนผดุงนารี ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งทางคณะกรรมการได้ชื่นชมการปฏิบัติงานและให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของโรงเรียน และให้คำแนะนำเพื่อให้สถานศึกษานำไปพัฒนาและปรับปรุงต่อไป ทั้งนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารีพร้อมด้วยคณะครูให้การต้อนรับและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี วันที่ 16 มิถุนายน 2565 เวลา 7 นาฬิกา นายอภิชัย หาญสุริสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามพร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ตรวจติดตามผลสถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้างในเขตพื้นที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ตามนโยบายมหาสารคามก้าวใหม่ หลังจากลูกจ้างมายื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานกรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ทั้งนี้นายอภิชัยได้ชี้แจงข้อปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานสำหรับลูกจ้างตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานในจังหวัดมหาสารคาม ในเวลา 9 นาฬิกานายณัฐนัย นามารานักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมพิจารณาร่างรายงาน ผลการวิเคราะห์ประเมินผลการประสานการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่ชุมชน โดยอาสาสมัครแรงงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุม 401 สำนักงานแรงงานจังหวัดมหาสารคาม อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดมหาสารคามชั้น 4